สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันใน EP 2 นะคะ จะมาเรียนเรื่องความหมายและความสำคัญของสิทธิ สิทธิหมายถึงอำนาจอันชอบธรรมที่จะกระทำใดๆ ได้อย่างอิสระโดยได้รับการรับรองจากกฎหมาย 2. ความสำคัญของสิทธิ สิทธิจะทำให้บุคคลได้ทราบถึงสิ่งที่บุคคลสามารถแสดงออกหรือเรียกร้องได้ เนื่องจากสิทธิเป็นสิ่งที่บุคคลได้มาโดยกฎหมาย ดังนั้น บุคคลจึงสามารถใช้อำนาจที่กฎหมายรับรองนี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองได้ ต่อไป ดูนะคะ นักเรียนได้รับสิทธิในการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิทธิในการประกอบอาชีพสุจริต ความหมายและความสำคัญของเสรีภาพ เสรีภาพหมายถึงความเป็นอิสระของบุคคลที่จะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย 2. ความสำคัญของเสรีภาพ ประชาชนสามารถกระทำสิ่งต่างๆ ตามเสรีภาพที่ตนได้รับภายใต้ของขอบเขตกฎหมาย หรือไม่ขัดต่อขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม และศีลธรรมอันดีของประชาชน ตามภาพนะคะ เห็นไหม ประชาชนชาวไทยมีเสรีภาพในการนับถือศาสนา หน้าที่หมายถึงสิ่งที่บุคคลต้องปฏิบัติหรืองดเว้นการปฏิบัติ เช่น การรักษาชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ความสำคัญของหน้าที่ การกระทำตามหน้าที่ของบุคคลจะทำให้สังคมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เช่น ตำรวจมีหน้าที่ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม ดูนี้สถานภาพมีอะไร ผู้มีอายุ 18 ปี มีหน้าที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ประชาชนมีรายได้ มีหน้าที่เสียภาษีอากร พลเมืองดีคือ สมาชิกในสังคมที่ปฏิบัติตนได้ถูกต้อง เหมาะสมตามสถานภาพบทบาทสิทธิและเสรีภาพและหน้าที่นักเรียน ในฐานะเป็นพลเมืองดีของสังคมนะคะ EP 2 จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ